Xws hais tam sim no peb ได้เวลาลงแล้วนะคะ ลงบันไดแล้วนะคะ มันก็จะอันตรายหน่อยหนึ่ง เพราะว่าชันมาก ชันมาก ระวังนะคะ สู้ต่อไปค่ะ สู้ต่อไป อันนี้นะคะ เดินชันนะคะ ชันมาก ชันจริงๆ แต่นี่ก็ดีนะที่มาถึงประมาณ 7 โมงครึ่ง เราเดินไม่ร้อนเท่าไหร่ แต่ก็สุดยอดนะคะ สู้ค่ะ เดี๋ยวมีเวลาก็จะพาไปพิชิตบันได 3,000 ขั้นแถวสระบุรีนะคะ
ไปคอยข้างหน้า เดี๋ยวเปลี่ยนเลนให้ค่ะ
<laughs> ขึ้นต่อไป สู้ต่อไปนะคะ
ค่ะ สู้
ๆ สู้ค่ะ สู้ค่ะ เร็ว <laughs> อ๋อ สูงค่ะ <laughs>
ไอ้ที่มองเห็นนี่ยังไม่ถึงใช่ไหม
ยังค่ะ ยังค่ะ ยังเหลืออีกนะคะ ต่อไปค่ะ ก็จับแน่นๆ นะคะ ข้างบนนี้ชันมากเลยค่ะ ข้างบนเนี้ย ตั้งแต่ตรงนี้ไปชันเลย ชันเลย
ชันเลยเหรอ
ใช่ ระวังนะคะ
เหรอ โอ้ ถ้าสงสัยชันคงไม่ไปต่อละมั้ง
ก็ตรงเสื้อชมพูไปก็อีก 10 กว่าขั้นขึ้นไป อีกเยอะอยู่
ก็ถึงองค์พระ
ใช่ ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าจะองค์พระก็ต่อไปเรื่อยๆ นะคะ มันก็ต้องขึ้นไปเรื่อยๆ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สู้ต่อไปค่ะ
แต่ตอนลงจะไม่เหนื่อยเท่าไหร่เนาะ
สำคัญคือน้ำนะคะ ห้ามขาดเด็ดขาด
เหรอ น้ำไม่ได้เอาขึ้นมา
เออ ถ้าไม่มีน้ำไม่ต้องขึ้นไปดีกว่า เพราะว่าเราต้องกินน้ำ
ใช่ ก็เมื่อกี้ว่าจะหิ้วมา แฟนบอกไม่ต้องหิ้ว มันหนัก
ขาดน้ำไม่ได้นะคะ ข้างบนนี้ไม่ได้เลย ข้างบนนี้ต้องน้ำ เพราะว่าไม่มีที่ขายด้วย
อากาศเนาะ
ใช่ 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 ต้องเอาน้ำนะคะ ไปไม่ถึง
ค่ะ
ร้อนโคตรๆ เลยค่ะ
เก่ง
ไป
หนูเก่ง
ได้เวลาขาลงนะ ขาลงไม่เท่าไหร่
ขาลงไม่เหนื่อยเท่าไหร่
ขาลงไม่เหนื่อยค่ะ แต่ว่าขาขึ้นก็อันตรายหน่อยนึง แต่ขาลงก็อันตราย ขาบันไดก็ระวังนะคะ <laughs> ขาดน้ำไม่ได้นะคะ น้ำ
ขอบคุณค่ะ
Peb rov qab lawm, tam no tau sij hawm rov qab lawm. เดี๋ยวหาเวลาไปพิชิตบันได 3,000 ขั้นนะคะ เอ้ย อันนี้แค่กึ่งกลางนะคะ ข้างล่างยังเหลืออีก ต้องเอาน้ำนะคะ มันต้องมีน้ำนะคะพี่ ถ้าไม่มีน้ำไปไม่ได้นะคะ ข้างบนไม่มีขายเลย
เออ ตอนเรามาปุ๊บ เออ มาอยู่ไกลแล้วเนี่ย เพิ่ง 9 โมงแล้วเนี่ย เราไปนานมากเลยนะ อันนี้เพิ่ง 9 โมงอ่ะ เออ เพิ่ง 9 โมง ร้ายจริงๆ ร้ายแรงจริงๆ
ตรงนี้ก็หิวน้ำอยู่ แต่ว่านู่นไปหลายที่ก็ต้องพบหลายขวดหน่อย
แฟนอยู่ แฟนก็บอกว่าแต่ลงไม่เหนื่อยเนาะ
ใช่ใช่ ลงไม่เหนื่อยค่ะ อันนี้นะคะ ยังเหลืออีกไกลนะคะ Tseem tshuav dleb dleb li os, xov qab dlawg. Nej mas maam caum kuv saib os, lab coob coob li hab. Xob nej twg coj qhob noom tuaj mas lab yuav ceeb qhob noom na. ลิงนะคะ อย่าถือของกินนะคะ อย่าถือของกิน ไป ลงต่อไป ขาลงไม่เท่าไหร่ค่ะ ขาขึ้นนี่สุดยอดนะคะ แต่ไม่เป็นไร เราสู้ค่ะ สู้
อุ้ย
ต้องมีน้ำนะคะ ถึงจะไปได้นะคะ ต้องมีน้ำนะคะ
โอ้ ลิงตัวเล็กน่ารัก อ่ะ รับไปเลย
เอ้ย เก่งจังเลย โอ้ย โอ้ย Xab tas tas li. ไป ต่อไป ต่อไป จะถึงข้างล่างแล้ว Xov u na, xov u na, xab tsheej li. สูงมาก สูงมาก ไป อยู่ข้างหลังแม่ ไป Tam sim no muaj lab coob kawg li, puab coj coj khoom no tuaj li, lab coob coob li. แม่ก็กลัวลิงอยู่นะ Lab coob coob li. Lab kuj ntshai tuab neeg, tuab neeg kuj ntshai lab. Xyov tsis paub tus twg ntshai twg li lauj. Kev tsheej plaws li. Peb lug tsuag huv qaab num lauj.
โอเค ใช้เวลา ซิ ถือแบบนี้ให้แม่ก่อน ถือแบบนี้ อย่า ถือแบบนี้ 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 ครับ 9 โมง peb moog xau xwm hais 8 โมง 9 โมง 10 โมง taam peb xwm hais 2 ชั่วโมงครึ่ง ใช้เวลา 2 ชั่วโมงครึ่งนะคะ พิชิตทางขึ้นเขาสันติเจดีย์นะคะ Tam sim no peb lug tsuag qaab lawm ces no na.